ร้อยเรียงเรื่องราวประวัติศาสตร์ใต้ร่มพระบารมี วันนี้ในอดีต วันที่ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2522 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเยี่ยมราษฎรที่ตำบลแก่งกระจาน อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ได้ทรงทราบปัญหาความเดือดร้อนของราษฎร รวมถึงการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่า อันเป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร จึงมีพระราชดำรัสให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี และผู้บังคับกองฝึกรบพิเศษที่ 1 ในขณะนั้น จัดทำโครงการพัฒนาร่วมกับส่วนราชการต่างๆ โดยพระองค์ทรงรับไว้เป็นโครงการในพระราชดำริ ให้รวบรวมกลุ่มราษฎรที่กระจัดกระจายมาอยู่รวมกัน มอบหมายให้เป็นผู้ดูแลรักษาป่า และจัดโครงการให้ราษฎรได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาตนเอง โดยใช้วัสดุในพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดพร้อมกันนี้ได้พระราชทานข้อคิดเกี่ยวกับเทคนิคในการสร้างระบบส่งน้ำ การปลูกป่าชุมชน การปลูกป่าทดแทน การใช้แรงงาน การพัฒนาจิตใจ การสหกรณ์ และการปลูกฝังอุดมการณ์ทางการเมือง จากกระแสพระราชดำรัสของพระองค์ จึงก่อให้เกิดโครงการพัฒนาห้วยแม่เพรียงตามพระราชดำริขึ้น โดยทรงมุ่งเน้นให้ความสำคัญแก่การพัฒนาคนเป็นประการแรก เพราะเมื่อคนมีความกินดีอยู่ดีแล้ว ย่อมสามารถสร้างตนเองและสังคม เพื่อให้เกิดความยั่งยืนตลอดไป ติดตามวันนี้ในอดีตรวมทั้งสาระความรู้ที่หลากหลายได้ใน YouTube Channel สายสวรรค์ขยันยิ่ง